สวัสดีค่ะ นี่คือผลของบัวหลวงนะคะ หรือว่าฝักของบัวหลวงค่ะ ออกผลเป็นกลุ่มนะคะ ลักษณะฝักนะคะจะเป็นลูกกลมรีค่ะ ผลอ่อนมีสีเขียวนวลนะคะ มีจำนวนมากค่ะ เมล็ดมีความกว้างนะคะ ประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ในเมล็ดนะคะมีดีปีค่ะ หรือว่าต้นอ่อนที่ฝังอยู่กลางเมล็ดนะคะ มีสีเขียวค่ะ มีรสชาติขมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามีสารอาหารมากมายเลยค่ะ เม็ดบัวนะคะจะมีคุณค่าทางอาหารสูงค่ะ ช่วยเพิ่มพลังงานและก็ไขมันในร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยค่ะ ช่วยบำรุงโลหิตนะคะ เม็ดบัวนะคะเป็นของทานเล่นพื้นบ้านค่ะ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ บำรุงเลือดนะคะ บำรุงหัวใจนะคะ เป็นของทานพื้นบ้านที่มีประโยชน์นะคะ คุ้มค่าและก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ บัวนะคะเป็นพืชน้ำนะคะ ที่อยู่กับคนไทยมานานแสนนานเลยนะคะ นอกจากจะนำดอกบัวนะคะ ทั้งดอกตูมและดอกบานมาบูชาพระแล้วนะคะ ยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ นำมาห่ออาหารได้นะคะ รากบัวไหลบัว สายบัวนะคะ นิยมนำมาประกอบอาหารค่ะ นี่คือเม็ดของบัวนะคะ ด้านนอกจะเป็นสีขาวนะคะ ด้านในจะมีต้นอ่อนสีเขียวค่ะ เมนูของเม็ดบัวนะคะ หรือว่าบัวหลวงค่ะ ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ นำสายบัวนะคะมาต้มกะทิค่ะ แกงส้มไหลบัวนะคะ ตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ รากบัวก็นำมาเชื่อมนะคะ ต้นบัวหลวงนะคะ จัดว่าเป็นไม้ล้มลุกค่ะ มีอายุหลายปีนะคะ ลำต้นนะคะจะมีทั้งเป็นเหง้าอยู่ใต้ดินค่ะ และเป็นไหลอยู่เหนือดินใต้น้ำนะคะ ต้นอ่อนของบัวนะคะจะมีสีเขียวด้านในค่ะ ตามวิดีโอเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ทานให้หมดเลยนะคะ สรรพคุณของเม็ดบัวนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน A ค่ะ วิตามิน C นะคะ วิตามิน E ค่ะ มีโปรตีนนะคะ มีเกลือแร่ มีฟอสฟอรัสค่ะ 1 ฝักนะคะจะมีเม็ดบัวอยู่ประมาณ 15-20 เม็ดค่ะ แล้วแต่ความอ้วนของฝักนะคะ เวลาทานนะคะก็จะแกะออกจากฝักค่ะ แล้วนำมาแกะเปลือกออกจากเม็ดนะคะ เพื่อจะทานเม็ดบัวสีขาว อมเหลืองที่อยู่ในเปลือกค่ะ เมื่อได้เม็ดบัวที่แกะออกมาแล้วนะคะ ให้ทานทั้งเม็ดเลยนะคะ ไม่ต้องเอาต้นอ่อนภายในเมล็ดออกนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ